หรูหรา อลังการ บ้านไซส์บิ๊ก สองร้อยห้าสิบ ตารางเมตร กับฟังก์ชัน ห้า ห้องนอน สาม ห้องน้ำ สอง ที่จอดรถ บนที่ดิน หกสิบสาม ตารางวา ที่มาในดีไซน์สไตล์คลาสสิกสุดหรู ที่ใครเห็นเป็นต้องหยุดมอง รองรับครอบครัวใหญ่ได้แบบสบายๆ พื้นที่รับแขกกว้าง ด้วยโถงที่เชื่อมกันแบบ double space สูงมากกว่า ห้า เมตร ทำให้ดูหรูหรามีระดับ กับราคาโดนใจ เริ่มเพียง หกจุดห้า ล้านบาทเท่านั้น และนี่คือแบบบ้าน Neo Deluxe ศูนย์สอง โดยศูนย์รับสร้างบ้าน Trendy Home ในเครือ Landy Home
การลงทุนจดทะเบียนก็เป็นบริษัทแลนดี้ก็เป็นบริษัทที่ลงทุนสูงที่สุดสำหรับประเทศ
อาใช่
ของทางคุณอ่ะมันเนียนกว่า เนียนก็คือเนี่ยอย่างอย่างอย่างเวลาทาสีอย่างนี้นะเขายังมีเขาเรียกว่าสกรีนนะนะเนี่ยนะลื่นนะเนี่ยมันมันจะนั่นกว่า
มั่นใจอะว่าเขาไม่ทิ้งงาน
ดีเลิศบ้านในฝัน
ศูนย์รับสร้างบ้านที่ลูกค้าบอกต่อมากที่สุด
Trendy Home สร้างบ้านสวย in trend ต้อง Trendy Home Live in trend กับ Trendy Home Trendy Home ศูนย์รับสร้างบ้านของคน in trend Trendy Home.